สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง มาหายิงปลาครับผม กับทีมงานครับพี่น้องสามคน นี่ผู้หนึ่งครับ อีกผู้หนึ่งกำลังพู้นพี่น้องพู้น กำลังไปหาเลาะยิงพู้นครับ อีกผู้หนึ่งพู้นครับพี่น้องพู้น พู้นละครับพี่น้อง ใต้สะพานพู้นครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับพี่น้องว่ามื้อนี้สิมีจักแต้มครับพี่น้องเนาะ ไปลุ้นนำกันครับ เออ ไปเลยนี่ มาเลย ทางนี้มันบ่ค่อยเห็นมันแล้ว
บ่ได้ยิงปลาเลยมึง เห็นปลาจักตัว
ขี่ไป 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 ขี่ไปเข้ากลาง ก็นั่นแหละ ไป เสร็จ เสร็จ เอาไหมครับ ฮะ ฮะ บาย
โอ้ โอ้ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวลองยกนั่นเลย ตัวนี้อยู่ดิ
ยกบ่ได้ ยกบ่ได้
โอ้ นั่น นั่น ตัวนึงน่ะ ตัวนึงน่ะ พ่อนั่นน่ะ
แม่ แม่ แม่
นั่นน่ะ
ขวาคือกลางหัวกลางกักแท้ เสร็จ เรียบร้อยครับ หลีกโดดเด้อ หลีกโดดเด้อ สองโตเลยนะ
จังน้ำลวกไก่เลย
เปิดเบรกไว้เด้อ เปิดเบรกไว้เด้อ เปิดเบรกไว้ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่เด้ตัวนี้ อย่า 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 เดี๋ยว อย่ายก อย่ายก ขาดแท้ๆ พี่อียกขาดตัวนะ พี่อีน้อย อย่า อย่า อย่าเอามาหูดเสาแม่ อย่ามาหูดเสา อย่ามาหูดเสา ปล่อยให้มันเลย ปล่อยให้มันอยู่หั่นแหละ ปลาเพิ่งจะเข้าฝั่ง ปล่อยมัน ปล่อยมันค่อยๆอยู่หั่นละ อย่ายกเด็ดขาดตัวนะ พี่อีน้อย นี่ นี่ ตัวใกล้ๆนี่ ถ้าก็ตัวใหญ่นะก่อน เอาตัวน้อย ตัวหน้าก่อนก็ได้นะ
ตัวนี้ตัวน้อยบ่
ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ มันสิเกาะหินนะ สายมันน้อยตัวนั้นนะ
สายมันน้อย เวลามันขาด
อู้ สองแต้มพร้อมกันเลยครับพี่น้อง ไอ้ช่อนครับ
ขาดบ่เสียดายดอกปลาเด้อ เสียดายลูกดอกวะ
ได้แล้ววะ
ไป พยายามมันหักขาดเลย
อย่าดึงแห้งเด้อขาดแท้เหลี่ยมปูน อย่าดึงอย่าเฝ้าดึงอย่าเฝ้าดึงสิหัวหาเหลี่ยมปูน มันขาดไกลพุทธฮะ ปลดตะกอนปลดตะกอน เด้นี่ตัวนี้อยู่นี่ เมื่อเช้านี่มันหนาวแฮง นี่เอาตัวนั้นคือไปโยนมาซะก่อน จับสายจับสาย เอามือซ้าวสายค่อยๆนะ
ในการ
ระวังมันบาดมือเด้อพี่อี
เป็นไงบ่เดี๋ยวตัวนี้กัน
เออ บ่ได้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 
ต้องปวดเลย ให้ข่อยท่านลงกิน
บ่ทันเลยเนาะคนเห็นแต่ตอนถ่ายทั้งพี่ถ่ายอยู่
เอาไป
มาดึงตัวพี่ตัวพี่มาดึงตัวพี่ มาแล้วครับสองแต้มแรกครับพี่น้อง <laughs> โอ้ตัวมันบ่ได้น้อยเนาะ
ใหญ่อยู่
โอ้เดี๋ยวลงข้างล่างเดี๋ยวลงไปคือตัวน้อยๆนะ นี่อยู่ อู้อันนี้ตัวคิมบ่นี่
นี่ตัวของคิม
เนาะตัวข่อยนี่ต้องมันต้องใส่
ตัวของเจ้า
ช่วงคอเพราะมันถิกช่วงคอ โอ้ตัวใหญ่อยู่พี่น้องคุณครับไอช่อนครับ
ต้องไปถือใส่วะ
คิมยิงถือกลาง ยิงถือคอพอดีเลย โอ้จัมโบ้จัมโบ้ จัมโบ้ครับ
พอได้ลงตัวใหญ่ตัวสีท้าย
เอาใส่เอาใส่ใส่มันมีน้ำอยู่นี่ใส่เลยใส่เลยบ่ตาย
ใส่เขาเป็นถุงปุ๋ยเลยที่อยู่ใน
โอ้ ก็ตายเลยขึ้นตับแตก ตับแตกกะลีได้ขึ้น มันห้อนปลาถ้าจะขึ้นตอนบ่าย ตอนเช้ามันบ่ขึ้นทางมาบางหนึ่งมันยังมันขึ้นเนาะมันกำลังเข่า
ตอนเฮามา
กำลังลอยเขา
มันกำลังขึ้นจากน้ำ ตัวนี้เราอยู่แล้ว ใหญ่ครับเดี๋ยวเราไปให้ดู
ใหญ่แล้ว มัน80 โลบ่ทางนี้บ่มีบ่เนี่ยบ่เห็นหรอกวะไปหุ่นแล้ว นี่นะทางพี่ทางพี่ ถ้าเรายิงปลาแต่ก็ลาดนะปลายังวะ
โอ้โหนั่น เห็นปะ
โอ้ยปลาใน ถือกเสยได้หัน
บ่ถือ
ถือกบ่ถือกก็ได้หันเดี
เออระวังไปเนี่ย
โอ้ยยิงอย่างไวเลย ตัวกันยิงอีกแล้ว อื้อหือ
โอ้ยนึกว่ามันพอนั่งเรียน
ยกเลยล่ะกระยามันหลุดกระยามัน
เออดึงมันเลย ขึ้นล่ะ
หลุด ปลาตัวใหญ่เว้ยมันจะเสียอยู่นี่นี่ยิงไงนี่ปลาข้อมันขึ้นดีนี่นี่ หลุดได้ดีแล้ว ใครก็เสียลูกดอก